กำลังจะถ่ายคลิปการใช้ noodle water นะคะนี่เป็นขนาด 180 เซนติเมตรนะคะ ให้ ลูกศิษย์ขอมาว่าออกกำลังกายยังไง ทำไมคุณครู หุ่นดีจังเลย 64 63 แล้วนะคะ โอเคดูนะคะ น้ำมันเย็น ตรงแล้วก็ถ่างขานะคะ แล้วก็ขณะที่ทำกิจกรรมก็ต้อง เขม่วหน้าท้อง นะมันจะทำให้พุงเรายุบนะคะเขม่วหน้าท้องด้วย ถ้าดูนะคะท่าแรกนะคะ เนี่ยเวลาจับเราจับอย่างนี้ ถ้าด้านหน้าก็อยู่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้แล้วก็ด้านหลังอยู่อย่างนี้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะท่าที่หนึ่งเราก็หมุน เข้าตัวอย่างนี้ค่ะกดลงไปยืนตัวตรง ตัวตรงไม่ขยื่นนะคะอ้าวหมุนอย่างนี้ อ้าวต่อค่ะหมุนอย่างนี้ท่าที่สองก็หมุนกลับ หมุนวนออกค่ะกดลงไปแล้วก็หมุนวนออกไปปึ๊บ ปึ๊บ ท่าที่สามก็กด ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ค่ะกดลงไปให้จมกดลงไปอย่างนี้นะคะ เราจะทำกี่ครั้งเดี๋ยวเราค่อยกำหนดเอง ท่าที่สามนะคะ ต่อไป เรา ท่าที่สี่ เราจับอย่างนี้ จับอย่างนี้นะคะจับอย่างนี้แล้วเราก็เหวี่ยงไปอย่างนี้ช้าๆ เหวี่ยงให้สุดแขน แล้วก็เหวี่ยงให้สุดแขน อย่างนี้เป็นหนึ่งรอบ เนี่ยมันจะได้เอว นะคะได้หน้าท้องต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะกระแมวท้อง อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไป ถ้าก็ให้แรงขึ้นก็คือกระโดดเอาเข่าซ้ายชนมือขวา ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บกระโดดขึ้นมาเขย่งปลายเท้าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเหวี่ยงแรงๆเหมือนเดิม แล้วเราทำเร็วก็ได้ค่ะเนี่ยพอเราชำนาญแล้วก็ทำเร็วๆ โอเค ต่อไป จับอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะจับอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็ เหวี่ยงมาข้างหลัง ดูนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ได้แขนได้ไหล่นะคะได้แขน หน้าท้องเกร็ง เนี่ยปึ๊บ ต่อไป อย่างนี้ อันนี้ก็ต้องฝึกนิดนึงนะคะที่จะตัวตรงอย่างนี้เขาเรียกว่าท่าปลาวาฬ อย่างนี้จะได้หน้าท้อง แล้วก็ปึ๊บเราจะเอาท่าไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่ความถนัด ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็
สมาชิกครับสมาชิก
ปึ๊บ นะคะ ต่อไป ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่านั่งเก้าอี้เราก็บิดเอวจะได้เอวบิดปึ๊บ ปึ๊บ นับ1 ถึง 10ค้าง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ถึงจะครบ5 นาที
ต่อไปถ้าเราอยากจะว่ายน้ำเราก็ว่ายได้นะคะ เนี่ยเราก็ว่ายไปอย่างนี้ได้เลยปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
ขี่ม้าขี่ม้า
ท่าปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนี่ ค่ะเราปั่นจักรยาน นี่ปั่นจักรยานปึ๊บ
ถอยหน้าถอยหลัง
อันนี้เราไปหน้าอย่างนี้นะคะเหมือนเราปั่นจักรยานใน ฟิตเนสนะคะเหมือนกัน ต่อไปเราถอยหลังค่ะ
นัดเขา8 โมงด้วย
ปึ๊บ
เดี๋ยวจะไปเลื่อนเขาเป็น8 โมงครึ่ง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ